เอา มาดูผลงาน ดี ไอ วาย ของช่างเปียกครับผม เป็นไงครับ
คาบสตาร์ท รถคาบสตาร์ท
อันนี้เป็นชุด สองมอเตอร์ครับสองไดหนึ่งมอเตอร์สองไดครับ แล้วก็พ่วงเป็นแบต เป็น ยี่สิบสี่โวลต์ได้นะครับ อ่า เอาตัวนี้มาขนานกับตัวนี้ครับ เป็นอนุกรมก็จะเป็น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบแอมป์
ถ้าใส่ ขนานก็จะเป็น สิบสองโวลต์
สองโวลต์ลูกละร้อยยี่สิบแอมป์
นะครับ เอ่อ
ถ้าถ้า อนุกรมก็คือถ้าอนุกรมคือยี่สิบสี่
บัดย่ามออกข้างนอก เอาตัวนี้มา
อ่า
แปลงใส่อินเวอร์เตอร์เห็นปะ
ครับใช่
แปลงอินเวอร์เตอร์ให้ตัวนี้กิน
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้กิน
ให้ตัวนี้กินครับ
ใช่ครับตัวนี้กิน
แปลงไฟตัวนี้มาให้ตัวนี้กิน
เอาตัวนี้ชาร์จสตาร์ท
ตัวนี้ชาร์จสตาร์ทได้คือเก่า
ครับสตาร์ทได้เหมือนเดิม
นั่นพี่น้อง
ขนานก็ตึ้มเลยครับ ขนานลูกเดียวก็ติด
อ่า
ขนานลูกเดียวก็ ไม่จำเป็นต้องสองลูก
ไม่ใช่แค่
คือตัวนี้เอาอินเวอร์เตอร์มาพ่วงก็ตัดตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปสตาร์ทครับ
<laughs> อ่า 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 เพราะว่าตัวนี้ เอาตัวนี้พ่วงให้ตัวนี้ ตัวนั้นกินครับ แล้วก็เวลานั่นก็เอาตัวนี้มา เอาตัวนี้ไป ไปชาร์จแบตนะครับ ไปชาร์จแบต สำรอง ไว้ใช้งานนะครับ
ไม่ถึงสิบนาทีเสียสองร้อย
ฮะ
ร้อยยี่สิบแอมป์ไม่ถึงสิบนาทีลูกร้อยเนี่ย
โอเค
แป๊บเดียวครับกระแสมาเลย
ใส่มาเลย
ครับมา
ได้เล่นปะ
ครับ
อ
มาดูค่า
ื ม
ซี ซี เอ มันจะมีบอกว่า ซี ซี เอ แบบครับ ซี ซี เอ แบบ แต่ว่าแบตลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ มันต้องรู้ตัวว่า ซี ซี เอ มันเท่าไหร่ ตัวนี้มันจริงๆค่า ไอ อาร์ เนี่ยคือค่าแผ่นธาตุแต่ละแผ่นเนี่ยมันเก็บประจุปล่อยประจุดีไหม
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้เป็นไฟสิบสองกันวะครับแต่ว่าต่อต่อขนานวะ
อ่าไฟสองครับ ใช่ ใช่ต่อขนานครับ
ต่อขนานอยู่เดี๋ยวนี้
เอาเอาตัวไหนไปใช้ก็ได้
อืม
แต่ตัวนี้สิบสองจริง โวลเตจมันจะบอกอยู่ อันนี้ค่า ไอ อาร์ มันค่าแอมป์
สมมติว่าต่อให้มันเป็นอนุกรมกันเลยมันหมุนอยู่จั่งซี้ตลอดแม้ได้บ่
อ่า
โดยที่บ่ต้องเอาไฟบ้านมาเสียบ
หมุนเรื่อยๆ
ครับ
ได้ครับได้คือกัน
ให้มันเอา เอาตัวนี้มาอันว่า
อ่าแม่นให้เป็นยี่สิบสี่
ปั้น ปั้นตัวนี้มาให้มันเข้านี้
อ่าให้เป็นยี่สิบสี่ครับ
แล้ววันนี้ก็เอา
ผ่านอินเวอร์เตอร์
ผ่านอินเวอร์เตอร์มา
ใช่ครับเรามา
เป็นสองร้อยยี่สิบให้ตัวนี้กิน
ใช่แล้วก็มากินตัวนี้ครับยี่สิบตัวนี้ใช่ครับ
ให้ตัวนี้กิน พอให้ตัวนี้กินปุ๊บแล้วก็หมุนเวียนกันอยู่งี้มัน
ครับกระแส
เอาจอไปตั้งไว้หันมันก็สิหมุนอยู่หันยังมือยังเว้น
ได้ครับ แม่มันก็หมุนอยู่อย่างนั้นแหละเอ่อถ้าใส่ไฟหลอดก็คือถ้าแอมไม่สูงมันก็ติดอยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่า
ก็ใช้ได้อยู่ตลอดเวลาถ้ายิ่งอ่าเป็นมอเตอร์ brushless พวกเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยสามารถที่ปั่นน้ำได้หมดมือหมดเวนคือกัน
โอ้
brushless นะ
ผมค้นคว้าอยู่ปีกายเนี่ย
เป็นบัต
มันมาทันสำเร็จเนี่ย
เป็น brushless นะ
เออนี่
ต้องเป็นมอเตอร์อเนกประสงค์ที่จะไปปั่นพวก
อ่า
อ่า อ่า brushless เนี่ยมันเป็นมอเตอร์อเนกประสงค์มันจะสองร้อยยี่ก็ได้ยี่สิบสี่ก็ได้สิบสองก็ได้
เออ
แต่เครื่องซักผ้า
เวลาเขาชาร์จแล้ว มันกินแอมป์เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอครับ
นี่ตัวนี้มันกินแอมป์เท่าไหร่
ตัวนี้แอมเนี่ยมันแค่กี่แอมล่ะไปดูในเพจเขาก็รู้ว่า เอ่อ
อันนี้เป็น brushless ป่ะ
บอแมนครับตัวนี้เป็นธรรมดา
อันนี้เป็น ธรรมดา
ครับใช่
อันนี้มันพันเท่าไหร่เนี่ยพันห้าป่ะพันห้าร้อยรอบป่ะ
พันพันสี่ร้อยห้าสิบ
พัน
พันสี่ร้อยห้าสิบ
อืม ช่างเปียก ชุดนี้น่าศึกษามากครับ อ่าชุดนี้น่าทดลอง
โมเล่ก็ของ ใส่ตัวถ่วงใส่ตัวถ่วงไอ้นี่หน่อยมันก็จะดีหน่อย
เออเอา โมเลโรดีแท็กมาใส่เลย
ตัวใหญ่ๆครับโมเล่ใหญ่ครับแม่นครับ
โมเลโรดีแท็กมาใส่
แม่มันจะถ่วงได้ดีครับ
อ่า เห็นปะ
ใช่
ได้การเลย
ผมไว้เพราะผม ผมไว้สตาร์ทผมไว้ภาคสตาร์ทเฉย
ครับ ปีที่แล้วเราลดทดลองทำดูนะครับผม
ตัวนี้ก็
ทดลองทำดูแล้วก็ ไม่ไหวครับผมเครื่องตัวนี้จะปั่นไม่ไหวนะ เวลาที่เราเอาไฟ เอาไฟออกมาจากแบตนะครับเพื่อให้ตัวนี้กิน เพื่อให้ตัวนี้กินปุ๊บ เวลาไฟมัน มันชาร์จไม่ทันครับผมมันชาร์จเข้าไม่พอ ไม่พอกินนะครับไม่พอกิน เพราะว่าตอนนั้นเราทำเราทำ ลูกเดียวครับผม ลูกเดียว ก็คือ ไอ้ตัวนี้มันลูกเดียวครับผม แต่ว่าเขาไม่ได้เอาไดชาร์จมาทำแบบนี้ครับ นี่ถ้าสูตรนี้ ผมว่ามันอาจจะได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าช่างเปียกบอกว่าได้นะ อ่า นี่ก็น่าทดลองครับผม เดี๋ยวพ้นปีนี้แหละเดี๋ยวสิมาเซาเราไปทดลองมึง <laughs> ว่าเสาเราไปทดลองมึงครับให้พี่น้องลองมึงว่ามันเป็นยังไงครับงาน ดี ไอ วาย สุดนี่ เพียงแค่เราซื้ออินเวอร์เตอร์มานะครับอินเวอร์เตอร์มา ตัวหนึ่งครับอินเวอร์เตอร์ขนาด วัตต์สูงๆหน่อยนะครับ เพื่อจะมาให้ตัวนี้กินนะครับ แล้วเราลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ ถ้ามันปั่นแล้วก็มันชาร์จเข้าทันนะครับ ทันก็แสดงว่าได้ครับ
มาแล้วเสียนะมากินก่อนนะ
ครับครับครับเอากินเลยครับ
เข้าเช้าเข้าเช้า
เขาเศร้าทีเนี่ย โอ้เกินไปแล้วเขาเศร้าอันนี้ไหม
เอาเลย ออกมาเข้าไปไป
กินข้าวเช้าบ่ายสองวันนี้ไหม
มา มันเลยอยู่ก็ได้กินแค่เกลือ ที่แรกว่าสิเทศ มันมีหมู
อืม เข้าท่านะพี่น้อง ถ้าสมมติว่าตอนนี้มีอินเวอร์เตอร์นะผมจะลองให้พี่น้องดูเลยเนี่ย อินเวอร์เตอร์ไม่มีว่ะ อินเวอร์เตอร์ใหญ่หน่อย อินเวอร์เตอร์ว่ามีป่ะครับ จางเปียก
ครับ
อินเวอร์เตอร์ว่ามีป่ะเดี๋ยวนี้
แล้วจะไม่มีครับผม
ไม่มีอืม
ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ไม่จำเป็นนะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้นะเสียเพราะว่าผมไว้หน้าอู่เฉย
ครับ อืม
ไม่ได้งานออกงานนอก
ครับ
ถ้างานนอกผมก็ใช้รถผมนะ
ไดตัวนี้มันแรงเคิงเงินปะ
ครับแรงขึ้นเอง
กินกระแสแค่จักแอมเขาหัน
เอ่อแอมป์
ห้าแอม
อ่าห้าแอมป์ครับ
เอามันคือบอกว่า
ห้าแรง
มันคือบอกว่าหาแรงพุ่น
ไม่ใช่หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าหันป่ะนี่โอ้หนึ่งหายไปแล้ว
อ่าแม่นครับแม่น แม่น
เนี่ย หนึ่งจุดห้าแรง
เก้าแอมป์
มันคือเก้าแอมพุ่น
เก้าแอมป์สองโฟน
มันกินเก้าแอมพุ่นเดียว
เออน่าจะใช่นะ
มาเห็นกินเก้าแอม
สองโฟนเก้าแอมป์ เราต้องไปหาตัว มอเตอร์ที่มันกินแอมป์น้อย
อ่า
ใส่นี่แต่ว่าถามว่าถ้าเราใส่สองลูกพ่วงในอินเวอร์เตอร์ ตัวเนี้ยร้อย สามร้อยกว่าแอมป์ถูกเลย แอมป์ peak มันอ่ะสามร้อยกว่าแอมป์ถูกเลยสองตัวก็หกร้อยแอมป์เลย
อืม เออ ถ้าสมมติว่าใส่เป็นไฟยี่สิบสี่นี่ แล้วก็แปลงออกมาเป็นอินเวอร์เตอร์ให้กินได้สบายเลยเห็นปะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับสบายเลยครับเพราะว่ามัน
อืม
มันมันอ่าอนุกรมเนี่ยอนุกรมแล้วมาใส่อินเวอร์เตอร์เลยเพราะสองตัวเนี่ยมันแอมป์
เออ
peak แอมป์ peak มันอยู่ที่สามร้อยกว่าแอมป์ถูกเลยตัวเนี้ย
เออ
แต่เราไปดูแอมตัวนั้นมันไม่ได้เลยเสียแอมแอมที่เขาเขียนบอกไว้น่ะมันไม่ใช่แอมมันเด้
ครับ
แอมมันถ้าตัวเนี้ยถ้าลูกเนี้ยถ้าเราตีต่ำๆคือเจ็ดสิบห้าแอมเนาะ
อืม
อ่าเจ็ดสิบห้าแอม
แอมของ ดี ซี กับแอมที่เขาเขียนไว้กับไฟ เอ ซี มันคือกันอยู่บ่
คือกันครับคือกัน
ฮะ มันก็แอมเดียวกันแม่นบ่
คือกันแอมเท่าแอมเดียวกันครับ อ่าแอมเดียวกัน
เออ ครับ
เจ็ดสิบ ร้อยยี่สิบแปดสิบห้าแปดสิบ ถ้าเขาเขียนว่าลูกนี้ลูกนี้มันเจ็ดสิบห้าแอมฮาวเนาะเขาเรียกเนาะ
อืม
อ่าทางภาษาคือเจ็ดสิบห้าแอมฮาวแต่แอมแอม peak มันอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแอม
เออ
อ่าที่มันเจ็บประจุอยู่ในนี้
ครับ เดี๋ยวนี้มันชาร์จมันชาร์จยักวนครับเนี่ย
แอมชาร์จสิบสามหรือสิบสี่นี่แหละครับ
ชาร์จสิบสี่เห็นปะ
ครับ ชาร์จไม่สิบสามก็สิบสี่ครับ ถ้าต้นทางเนี่ย นี่นะ
ชาร์จสิบห้าบ่
สิบสี่จุดหกครับ
สิบสี่จุดหกแอม
อ่าเกือบสิบห้าแอมป์ครับ
เออ
ไอ้เกือบสิบห้าโวลต์
เออ
อ่าถ้าหมุนเร็วกว่านี้เนี่ยหนักกว่านี้ครับเพราะว่ามันคุมด้วย
อ่า
rectify เนี่ย
อ่า
rectify ที่สิบสี่จุดหกนี่ก็ถือว่า
สุดยอดแล้ว
โอ้สุดยอดแล้วครับ
อ่า
สุดยอดแล้วถ้าพวกเป็นยี่สิบสี่ก็คือ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดหกก็ปาไปเท่าไหร่ล่ะ
อืม
สองลูก
เออ
สองตัว
เป็นยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่แปดยี่สิบเก้าครับเกือบสามสิบโวลต์
อืม
สามสิบโวลต์ทีนี้แอม peak มันสองตัวเนี่ยร้อยยี่สิบก็สองร้อยสี่สิบเนี่ยชาร์จแป๊บเดียวก็ได้
เออ ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีก็เดือดเลยครับ เอาพี่น้อง
เดี๋ยวแม่หาหาเงินก่อน
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยว
สามถ้วยบอกผมสามถ้วย
ศึกษาให้ดูครับผม เดี๋ยวหน้าฝนปีนี้จะ มาเช่าแกไปทดลองดู <laughs>